เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Sunlove นะคะ Sunlove Official นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะซันก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ซันใช้เองนะคะ แล้วก็ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าแบบมีสิวขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยซันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ <laughs> ที่ว่าไม่ว่าจะแบบใช้อะไรหรือแบบว่าเป็นอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะแบบขึ้นมาแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะซันมีเจลล้างหน้านะคะ ที่แบบซันลองใช้แล้วรู้สึกว่าสิวลดนะคะ แล้วก็ผิวหน้าดีขึ้นแบบดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบดีขึ้นนะคะ ก็ซันต้องขออภัยนะคะ แบบว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่เอ่อก่อนที่จะรีวิวผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองก่อนใช้อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยซันลองใช้ใช่ไหมคะ หมดไปหนึ่งหลอดนะคะซันก็ซื้ออันนี้เป็นหลอดที่สองมานะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้เลยเขาชื่อว่า HIMALAYA นะคะจริงก็เดินผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ย แต่ก็เห็นแบบเออดูน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะดูนะคะ แล้วก็ลองซื้อมาใช้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นคือแบบผลิตภัณฑ์เปิดเลยแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะเป็นแบบว่า โอเค เขาจะเป็นเจลแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ แบบสีเขียวแบบนี้นะคะ ซึ่งเอ่อซันใช้แบบผลิตภัณฑ์ที่มันมีโฟมไม่ได้เป็นโฟมเป็นฟองอะไรเงี้ยกับแบบผิวหน้าไม่ได้เลย คือแบบไม่ work เลยอะไรเงี้ย ซึ่งซันก็จะใช้แบบว่าที่เป็นเจลทุกๆเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เขาแบบผลิตมาแล้วเป็นเจลอย่างเงี้ยซันก็จะลองใช้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเอ่อหนึ่งในนั้นที่แบบซันลองซื้อมาใช้นะคะ อันนี้ซันซื้อในวัตสันนะคะ แต่ซันก็เห็นว่ามีตามเอ่อที่โลตัสก็มีนะคะ เออแล้วก็อันนี้ซันซื้อที่ ซี เจ นะคะ ทุกคนใน ซี เจ นะคะ ก็มีขายนะคะ ก็อันนี้ซันซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งเขาจะมีเซลล์ให้ด้วยนะคะ เป็นช่วงแบบเหมือนลดราคาแบบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ซันได้มาในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ก็อยากมาแนะนำนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เอ่อชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจลใช้แบบเจลแบบสำหรับคนที่แบบเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยซันก็แบบสิวขึ้นเหมือนกันซันก็ใช้แบบเจลแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็คลิปหน้านะคะ ถ้ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ซันลองใช้จริงๆเราก็รู้สึกมัน work นะคะซันก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เอ่อขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโควิด สิบเก้า รอบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วเราจะฝ่าฟันกันไปผ่านกันไปให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนคลิปหน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย